ภาวะข้อไหล่ติดนะคะ เกิดจากเนื้อเยื่อบริเวณรอบข้อไหล่มีการอักเสบยึดติด หรือมีการสร้างแถบเนื้อเยื่อขึ้นมาที่ผิดปกติบริเวณรอบข้อไหล่ค่ะ หรืออาจเกิดได้จากอุบัติเหตุ ส่งผลให้ผู้ป่วยมีอาการปวด เคลื่อนไหวข้อไหล่ได้ยากลำบากและลดลงค่ะ ค่ะ โดยอาการนะคะ ผู้ป่วยจะมีอาการปวดตื้อๆนะคะ บริเวณที่ข้อไหล่และจะปวดมากขึ้นเมื่อเคลื่อนไหวข้อไหล่ค่ะโดยระดับของอาการปวดนะคะ ของอาการปวดข้อไหล่จะปวดได้แบ่งออกได้สามระยะค่ะ โดยระยะแรกนะคะ จะเป็นระยะที่ผู้ป่วยมีอาการปวด โดยอาการปวดจะปวดมาก แม้ว่าไม่ได้เคลื่อนไหวข้อไหล่ค่ะ ระยะที่สองคือระยะที่ข้อไหล่มีการยึดติดนะคะ อาการปวดในระยะแรกจะยังคงอยู่ แต่ว่าการเคลื่อนไหวจะยึดติดจะเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ ส่วนระยะสุดท้ายนะคะ คือระยะฟื้นตัว ระยะสุดท้าย อาการปวดในระยะแรกระยะที่สองจะลดลงค่ะ และการเคลื่อนไหวข้อไหล่ก็จะเพิ่มมากขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะจะมาแนะนำท่าทางการออกกำลังกายง่ายๆที่บ้านนะคะ เพื่อให้ไปออกกำลังกายที่บ้านตามได้ง่ายๆค่ะ โดยท่าแรกนะคะ ก็คือให้ผู้ป่วยนะคะ หันด้านข้างเข้าหากำแพงนะคะ จากนั้นค่อยๆเอามือข้างที่ปวดนะคะไต่ขึ้นกำแพงช้าๆจนถึงจุดที่ตึงค่ะ เมื่อถึงจุดที่ตึงแล้วให้ค้างไว้ประมาณสิบวินาทีนะคะ เมื่อครบสิบวินาทีแล้วค่อยๆไต่ลงช้าๆค่ะ ทำซ้ำสิบครั้งนะคะ นับเป็นหนึ่งเซต สามารถทำได้ สามถึงห้า เซตต่อวันค่ะ ถัดมานะคะ ให้หันด้านหน้าเข้าหากำแพงนะคะ จากนั้นให้เอาแขนข้างที่ปวดนะคะ ค่อยๆไต่กำแพงขึ้นช้าๆนะคะ เมื่อถึงจุดที่ตึงแล้วให้ค้างไว้ประมาณสิบวินาทีนะคะ นับหนึ่งถึงสิบนะคะ เมื่อครบสิบวินาทีแล้วค่อยๆไต่ลงกำแพงช้าๆค่ะ ทำซ้ำสิบครั้งนะคะ สามารถทำได้ สามถึงห้า ครั้งต่อวันค่ะ ถัดไปนะคะ ให้ผู้ป่วยหาผ้าขนหนูนะคะ หรือผ้าอะไรก็ได้ที่บ้านนะคะ จากนั้นให้เอาผ้านะคะ จับไว้ในแขนข้างที่ไม่ปวด ให้เอาแขนข้างที่ปวดนะคะ จับในลักษณะนี้นะคะ จับทางด้านล่าง จากนั้นให้ดึงผ้าขึ้นในลักษณะนี้นะคะ ค้างไว้สิบวินาทีนะคะ เมื่อค้างไว้ครบสิบวินาทีแล้วค่อยๆผ่อนลงค่ะ ให้สามารถทำซ้ำได้นะคะ สิบครั้งนะคะ นับเป็นหนึ่งเซต ทำ สามถึงห้า เซตต่อวันค่ะค่ะ ต่อไปนะคะ ในระยะแรกที่มีอาการปวดมากๆนะคะ สามารถ เอ่อ ให้ผู้ป่วยนะคะ หาโต๊ะหรือเก้าอี้หรืออะไรก็ได้นะคะ ค้ำ ค้ำไว้นะคะ เอามือข้างที่ไม่ปวดค้ำไว้ จากนั้นโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยนะคะ จากนั้นปล่อยแขนข้างที่ปวดนะคะ หย่อนให้ลงกับพื้นในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นโน้มตัวแล้วหมุนแขนช้าๆนะคะ หมุนลักษณะนี้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ ค่ะ ขอฝากท่าออกกำลังกายง่ายๆนะคะ เบื้องต้นไปออกกำลังกายที่บ้านนะคะ เพื่อลดอาการปวดของข้อไหล่นะคะ และช่วยคงองศาและเพิ่มองศาการเคลื่อนไหวของข้อไหล่ค่ะ ขอบคุณค่ะ